Coucou ça va วันนี้จะพาขึ้นเรือข้ามไปเที่ยวที่กอกส์หรือเกาะคอร์ซิกานั่นเอง คอร์ซิกาเป็นเกาะที่ใหญ่ลำดับที่ 4 ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นหนึ่งในแคว้น 18 แคว้นของประเทศฝรั่งเศส เป็นประเทศฝรั่งเศสที่ไม่ได้อยู่ในฝรั่งเศส เราขึ้นที่ท่าเรือเมืองตูลง ซื้อตั๋วของบริษัท Corsica Ferries เป็นเรือเอกชนสัญชาติฝรั่งเศสอิตาลี พนักงานส่วนใหญ่เป็นชาวอิตาลีที่สื่อสารภาษาฝรั่งเศสได้ ราคาตั๋วไปกลับของเราในครั้งนี้ประมาณ 700 ยูโร จะรวมค่าห้องนอน 2 คืนและรถยนต์ 1 คัน เดินทางวันศุกร์คนเยอะมากค่ะ เยอะทั้งรถเยอะทั้งคน ขากลับจะคนละ feel ระยะเวลาการเดินทางในครั้งนี้ของเรา เราเลือกช่วงเวลา 2 ทุ่มถึงฝั่ง 7 โมงเช้า จะเที่ยวแบบ backpacker หรือต้องการประหยัดงบ สามารถซื้อแค่ตั๋วขึ้นเรืออย่างเดียวมาก็ได้ค่ะ เราเห็นคนที่โถงทางเดินคนนั่งอยู่เต็มเลย บางคนก็จะขนที่นอนจากบ้านมาปูแบบยาวๆ เขาจะมีห้องน้ำปลดหนักปลดเบา ที่เป็นแบบส่วนรวมให้แยกต่างหากสำหรับคนที่ไม่ได้จองห้องนอน มาถึงท่าเรือตูลง6โมงเย็นรถต่อกันคิวยาวมาก กว่าจะได้เข้าไปจอดจริงๆก็เกือบ2ทุ่ม ขาไปเวลาออกเดินทางจะไม่ตรงตามที่ตั๋วบอก เอกสารที่ระบุในการเดินทาง จะต้องแสดงตั๋วที่ซื้อกับบัตรระบุตัวตน มาจอดรถชั้น 3 ก่อนจะเข้าประตูไปให้ถ่ายรูปเก็บไว้นะคะ พรุ่งนี้จะได้ไม่หลง อย่างเช่นในรูปคือชั้น 3 ปลาฉลาม เพราะว่ามันจะมีทั้งรูปปลาดาว หอย และรูปปู จอดรถชั้น 3 ก็ขึ้นไปที่ชั้น 5 มันจะมีทางไปทางเดียวค่ะไม่หลงแน่นอน ใครหาห้องไม่เจอก็จะมีพนักงานยืนต้อนรับอยู่แถวนั้น กุญแจเข้าห้องก็จะวางอยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้งไว้อยู่แล้ว ขาออกก็วางไว้ที่เดิม เป็นห้องเล็กๆ ขนาดกระทัดรัด ทีวีก็มีแต่ภาษาอิตาลีค่ะ มีตู้เย็นน้อยนะคะ แต่ว่าไม่มีน้ำดื่มให้ต้องไปซื้อเอง ห้องอาบน้ำจะแคบหน่อยนะคะ Wi-Fi ไม่ฟรีนะคะ ต้องซื้อเองเช่นกัน จะซื้อตอนที่จองตั๋วก็ได้ หรือจะซื้อตอนที่อยู่บนเรือก็ได้ เวลาที่ค้นหา Wi-Fi เขาจะมีเว็บไซต์ให้ซื้อค่ะ จะมีหลายแพ็กเกจตามความต้องการของเรา แอบบอกนิดนึงห้องที่เราพักเนี่ยแอร์ปรับไม่ได้ ใครที่ขี้หนาวก็เตรียมตัวไว้นิดนึง เอาเสื้อที่ให้ความอบอุ่นมาด้วย เก็บของเสร็จเราก็ขึ้นมาที่ชั้น 7 วันนี้มีร้านอาหารเปิดอยู่ 3 ร้าน เดินดูอยู่สักพักก็ตัดสินใจเลือกมาร้านอาหารอิตาลี เป็นร้านใหญ่ประจำเรือ ร้านนี้คนเยอะมาก เยอะจนต้องต่อคิวรอ แนะนำว่าถ้าใครจะมา พอเก็บของเข้าห้องเสร็จให้รีบออกมาเลย ระหว่างที่ทานอาหารอยู่เรือก็ออกประมาณ2ทุ่ม50ทานอาหารเสร็จแล้วก็ออกมาเดินชมวิวด้านนอก คนจะเยอะนิดนึงเพราะพระอาทิตย์กำลังตกดิน จะมีการเดินทางแบบเครื่องบินก็มีนะคะ แต่ที่เลือกเดินทางด้วยเรือ เพราะว่าอยากเปิดประสบการณ์ให้กับตัวเอง ลองทำอะไรใหม่ๆในชีวิตบ้าง ส่วนท้ายเรือบรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ มีร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด มี snack ให้คนซื้อทานเล่น ดื่มด่ำกับบรรยากาศช่วงเย็น ขึ้นมาอีกชั้นก็จะไม่ค่อยมีคน ก็ดูบรรยากาศรอบๆวนไป สำรวจไปสักพักเดินไปเดินมาก็เริ่มจะเวียนหัวและมวนท้อง ขอกลับห้องนอนดีกว่า ตอนเช้า6โมงตรงจะมีเสียงประกาศทุกๆ 15 นาที เขาจะประกาศวนไปจนถึง7โมง เพื่อเป็นสัญญาณให้ทุกคนเตรียมตัวให้ไปรอที่โถงทางเดิน เพราะเดี๋ยวเขาจะเปิดประตูเล็กเพื่อให้เราออกไปที่ลานจอดรถ เช้านี้รอดค่ะ อากาศร้อนมาก โชคดีที่พกพัดลมน้อยมาด้วย ถึงคอร์ซิกาแล้วค่ะ เรือลำใหญ่จอดเรียงรายหลายเจ้า ที่ท่าเรือของเมืองอาชักซิโอ ตรงทางออกก็จะมีแจกโบรชัวร์ให้รถทุกคัน จากนั้นเราก็มุ่งหน้าไปฝากสัมภาระที่โรงแรมกันจ้า